<coughs> Test เสียงใครไปแล้ววะ
NaKaMa
ก็กลับมาอีกครั้งกับเดี๋ยวผมขอเลือก item ก่อนกับ TFT นะครับ ตอนนี้ได้มีลัทธิหนึ่งลัทธิได้แพร่ระบาดมาแล้วนั่นก็คือลัทธิ Protector หรือชื่อไทยก็คือลัทธิปกปัก ซึ่งผมเคยลองเล่นมาประมาณ สอง รอบไม่เคยเล่นได้ รอบนี้เราจะมาฝืนเล่นอีกหนึ่งครั้ง ตี้ลัทธินี่ก็เหมือนเดิมอะเหมือนเซตสองอะถ้าคนเล่น สองตี้ขึ้นไปจะเริ่มระเบิดแล้ว คอนเซปต์เรายังคงเดิมครับ ฝืนไหนปกปักผมอะตัวนี้นอกจากดาบแล้วมีทุกอย่างนะมีตะหลิวเห็นไหมนี่ตะหลิวแล้วก็อะไรอีกสองอันผมมองแอนิเมชันไม่ทัน ไอเทมแท้งจงสถิตกับท่านอะไรวะเนี่ยแต่ละตัวห้าปกปักตัวแรกเรามาแล้วครับ ผู้ปกปักชื่อเต็มภาษาไทยใช่ไหมคอมนี้ก็คือจะใช้ปกปักสี่ตัว แต่ว่าเงื่อนไขทำให้เราสามารถ top four ได้ เราจะต้องมีสินเฉาสามดาว หรือไม่ก็ราคันใครก็ได้ครับสินเฉาราคันสามดาวฮ่าฮ่าสินเฉาว่ะหรือว่ามาไม่ไวมาไม่ช้าครับ ไปเลยปกปักของฉัน ปกปักนี่ผมมองว่ามันเป็น comp ที่เก่งกลางถึง late ถ้าสามดาวนะ แต่ถ้าไม่สามดาวก็เก่งแค่กลางเกม ด้วยความที่มันต้องร่าย skill แล้วมันจะได้โล่ทำให้พวกทับหน้าเล่นง่ายกว่า คือทับหน้าไม่ต้องทำอะไรอะก็แค่ยืนก็ได้เกราะอย่างเงี้ย แต่ปกปักกว่ามันจะเก่งมันต้องร่าย skill ชาโคนี่ได้มาคือเอาเอามาแบกต้นเกมนั่นแหละ พยายามเก็บตังค์ฮะ comp reroll สักสี่สิบบาทห้าสิบบาทได้ยิ่งดี เพราะว่าเราจะค้างที่ห้าสิบบาทแล้วก็ค่อยๆสุ่มค่อยๆสุ่มค่อยๆสุ่มฮะ เอื้อรับ damage ไหมฮะ มาไหม ทับหน้ามาแอชมาสองตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อก็ไม่ได้ปะไม่ซื้อก็ดูใจร้ายอะแบบตัวสามบาทมาสองตัว แล้วก็เลเวลที่เราจะ reroll เลเวลที่น่าจะต้องเป็นเลเวลห้า เพราะว่าเลเวลห้าเราจะมีโอกาสเจอตัวสองบาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง comp นี้เราใช้สองบาทเยอะไม่ว่าจะเป็นสินเฉาหรือแม้กระทั่งราคันเอง แต่ เจ โฟร์ ผมยังไม่มาเลยนะเนี่ย ปกปักเนี่ยปกปักจะมีหนึ่งบาทสองบาทสองบาทสามบาท มีตะหลิวด้วยว่ะ ไปแล้วฮะหนึ่ง ผมอยากได้ดาบไม่ก็ไอเทมต้านเวทไปเลย โอเค เราได้ดาบเอามาทำ Spear of Shojin ให้ราคันนะ เพราะว่า ซี ซี ที่น่ารำคาญที่สุดของปกปักก็คือราคันนี่แหละ คือเนโคอะเนโคแม่งตัวแม่งกากมากเลย คือเนโคอะ แม่งเป็นตัวตีไกลนะ แต่ว่ามันเป็นตัวตีไกล แต่ว่า skill มันดันใกล้ คือมันไม่เหมือนราคัน ราคันมันจะพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายและกระโดด เดี๋ยวนะ คนนี้เอาละครับ ปกปักคนนี้สอง เขาสินเฉาสองดาวไปแล้วว่านี่แหละเหตุผลที่ผมไม่เล่นปกปักไม่ค่อยขึ้น คือมีคนเจอก่อนกูตลอดเวลาอ่าราคาเราสองดาว เนโคเราก็มาปักสามตัวลงไปเลย ขาด เจ โฟร์ ว้า เจ โฟร์ มาน่าจะทำให้ผมเล่นง่ายมากยิ่งขึ้น ซี ซี มันราขัน แอชสองดาวอ่ะเดี๋ยวก็ ก็กระไรอยู่ ต้องลองสุ่มอ่ะ สุ่มเพื่อหา เจ โฟร์ ด้วยตอนนี้ผมไม่เจอจริง ไม่เจอจริงอีกสักหน่อยโคสองดาว โอเค โอเค ที่แย่คือไม่เจอ เจ โฟร์ กับสินเฉา ผมจะค้างเลเวลห้า ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจ จนกว่าจะทุกตัวจะสองดาวอ่ะ เราไม่ควรขยับไปไหนละ นี่ราคาดูน้องอัพราคาเป็นไง โอ้อย่างดี มี ซี ซี จากแอดอีกที นี่ นะ เนโคที่ผมด่าว่ากากก็คือกากจริงๆ แล้วตันโดนตัวเดียวเมื่อกี้นี้ โซน่าก็สองดาว ถามว่าทำไมปกปักต้องเป็นสินเฉาแบก เพราะว่า ข้อดีของสินเฉาคือเป็นปกปักที่มานาน้อยที่สุดเนี่ย มานาห้าสิบหน่วยเนโคร้อยห้าสิบราคาร้อยห้าสิบคือมานาเยอะเท่ากับว่ามันก็กว่าจะได้ใช้ passive ของปกปักอ่ะมันก็ช้าไง แต่สินเฉาเนี่ยคือได้ใช้เรื่อยๆเริ่มชนะแล้วว่ะเนโคฮะ ไปเลยปกปักของฉัน ราคาแกนทัศน์โซน่าฮิวฮิวหน่อย เออฮิวอีกโซน่าฮิวอีกฮิวแรงๆโซน่าฮิวไม่ทันว่ะ ใส่เซราฟให้โซน่าเลยป่ะแบบให้โซน่าฮิวอยู่แนวหลัง จะได้ไม่ต้องตายเขาล้มเนโคเราไม่ได้ว่ะ อ่าแล้วติดสถานะเอิร์ฟฮะ อ่ะอยู่อย่างเงี้ยอยู่ทั้งวันอ่ะ อ่าชนะครับ อุ้ยตั้งไปผมไปแล้วว่าน่าแปลกใจที่น้ำตาหลุดรอดเยอะขนาดนี้พอดีเล่น comp tank ก็เลยไม่ค่อยใช้น้ำตาคอมครับ ลาคันฮะ สุ่มหน่อยแล้วกันไม่ไหวแล้ว อุ้ยจินเฉาครับ สุ่มไปต่อครับ ลาคันครับโคครับโอน่าครับ และเฉาไม่มาครับ ขอบคุณครับทำไมตี้นี้มีการเลนอยู่ตัวเดียวอ่ะอ๋อ ลืมเห็น การเลนอินฟิลนี่นานอินฟิลสองเขาขาดอินฟิลหนึ่งก็ครบแล้วฮะ Please two star สินเฉาคนร้องได้โปรด <gasps> สินเฉาสองดาวครับ และจินใหม่ตัวครับ ได้เวลาเก็บตังค์กันยาวๆหลังงานนี้ เพราะว่าเราสองดาวหมดแล้ว เราแพ้เราชนะคือ คืออยู่ที่คอมแหละเฉาสองดาวผมแล้วก็ดีใจ แต่ไอเทมไม่มีแล้วผมแล้วก็เศร้าใจเฉาฝั่งเขาล้วงมาข้างหลังแล้ว ทับหน้าทับหน้าปกปัก ทวยเทพอีกต่างหาก นอกจากคุณทับหน้าถึกแล้วคุณก็ยังมีปกปัก โอ้โห เจ โฟ ผมมาแล้ววะ เจ โฟ ผมมาแล้ววะไหนไอเทมแท้งสินเฉาผมอะวะอัพเวลครับ เอา เจ โฟ ลง ไปเลยปกปักสี่ จริงๆเลเวลหกถ้าเบสเบสต้องเป็นครามาไปแทนแอช เพราะว่าเราจะได้ดีรับด้วย เราไม่ต้องการ damage จากแอชไว้เรา เราแค่ให้สินเฉาถึกเรื่อยๆ แต่รู้สึกจะถึกไม่พอ สินเฉากูแตกคนแรกแล้วนะ ทำไมทับหน้ามันเยอะจัง นี่ก็ทับหน้าสี่ดีรับสองเข้าไปแล้ว ลดเลือดเพื่อไปเอาไอเทมครับผม ตอนนี้เราเปล่าหรอกสู้ๆไม่ได้ จริงๆมีแบบที่บางคนเขาก็เล่นกันนะ เขาใส่เซราฟให้โซน่า เพราะว่าโซน่า mana มันน้อยไง mana สี่สิบก็ให้แบบ ก็คือถ้าแนวหน้าไม่ตาย เอ้ยถ้าโซน่าไม่ตาย แนวหน้าก็ไม่ตาย ก็อยากห้าสิบบาทจังเลย เฮ้ย ตีวอยเหรอเนี่ย เฮดเคบอลเลอร์วอยแบบตีนี้ นี่มันจะเป็นเอฟเฟกต์วอยนะ เอฟเฟกต์แบบ กระบุ๋มกระบุ๋มกระบุ๋มอะ ไม่เป็นขวัดฉีดนิดแนวหน้าผมตายหมดเลยนะเนี่ย ทูเดเมจมาละป้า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 โอ้โห ทูเดเมจ อย่างแรงซินเจ้าต้านเวทไปก่อนเลยเพื่อนตะหลิวสามอันเนี่ยรอบนี้ดูดิต้านเวทฮะใกล้ห้าสิบบาทแล้วขอสุ่มหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับไม่เจอหาอะไรเลยดูดิไม่ออกเลยอ่ะแต่เราห้าสิบบาทแล้วครับฮะนี่มัน แม็กอินฟิลนี่นะ อะไรคือไคสาตีไกลอ่ะคือคุณไม่กะให้ไคสากระโดดเลยแล้วก็ยิงอินคิเทเลนจากเฮ้ยไคสาไม่ยิงอินคิเทเลนอ่ะดูดิ ผมเพิ่งรู้ว่าพอไม่มีศัตรูในระยะนางจะไม่ยิงอินคิเทเลนดูดิ มัน auto attack อย่างเดียวเลยอ่ะอันนี้มันกระโปงอะเนี่ยคือความแรงของไคสามันคืออีคิเทเลนเว้ยมันไม่ใช่การยิง auto attack What the fuck ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า มันเป็นอย่างนี้โอ้ถือว่าไม่คุ้มมากๆเลยนะเอานี่เนี่ยยิงอีคิเทเลนแล้วเห็นปะ คือถ้ามีศัตรูในระยะไคสาจะยิงอีคิเทเลนเออผมอยากรู้ว่าปกปักมันบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาร่าย skill เช่นถ้าเราเอาไปใส่ตัวที่ไม่มี skill ใส่จินอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ติดปกปักปะเดี๋ยวกูสู้ได้ปะเนี่ยแอช stun มันยิงอีกทีนึงโอ้โหนึกว่าสู้ไม่ได้ชิบหายแล้ว item หมดแล้วครับ ไททันรีโซฟแทร็ปคออ่าส่วนราคันก็ กระโดด ไวๆโอ้โห ราคันนักโดดครับขอบคุณครับ เจ โฟ ขอบคุณครับลันลาลันลาโซน่าสินเฉาขอบคุณครับลันลาลันลาพอก่อนพอก่อนสุดแค่นี้ก่อนราคันกระโดดรัวๆกระโดดแล้วโมเลโล กระโดดแล้วโมเลโล นี่มันด่านห้าขีดหนึ่งแล้ว เรายังไม่สามดาวเลย เราจะเล่นยากกันแล้วนะพวกปกปักทั้งหลายคนนี้ราคันสามดาวไปแล้ว What the fuck คุณนี่มันอะไรกัน คุณมันทับหน้าห้วงเวลาทวยเทพปกปักอะไรก็ไม่รู้เหรอคุณสามดาวแล้วได้ยังไงสินเช้าขอบคุณครับนี่ครับจินราคันขอบคุณครับเอ่อ เอ้ยผมลืมซื้อโซน่า โอ้เมื่อกี้มีโซน่าลืมซื้อเฉยเนโคใกล้สามดาวแล้วครับไปฮะ โคสไปของเรา ถ้าสามดาวเมื่อไหร่ก็คือ จุติจุติเขาเรียกจุติโอ้ดูราคา knock up อีกเย็ดเช่ knock up อีกเออหัวพี่มหาซีซีมา ซีซีไม่เท่าไหร่แม่งโมเรโลด้วยอืออ่ะ knock up ตัวหลังอ่ะเอามาตีไกลด้วยราคาผมอ่ะเอ้ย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 โซน่าครับ จินมาแล้วครับไม่เอาครับสินเฉาครับเอเนโคมาครับแต่ซื้ออะไรไม่ได้เลยครับยังไงดีครับขายแอชครับซื้อเนโคครับใจมันเล่าร้องฮะเนโคตัวเดียวสามดาวผม damage อยู่ที่ใครผมดูก่อนโอ้โหราคาห้าพัน ไม่แปลกใจเพราะว่า item สามชิ้นมีโมเรโลขนาดนั้น knock up ทั้งทีม knock up ทั้งทีม อุ้ยราคาโดนเสกราคาตาย เพราะมีลูลู holy shit holy shit โอ้โห อันนี้มันตีนี่แน่นอน เอ่อ ทับหน้ารีรับนั่นไงกูว่าแล้ว แต่เขาเลเวลเจ็ดเขาขาดรีรับไปตัวราคันผมโดนเสกอะชาวผมยังไม่ตายเลยเลยถ่วงไว้ถ่วงไว้เอาเสมอ โอ้ยไม่ได้ ขอเลเวลเจ็ดกันหมดแล้วนี่ผมเลเวลหกกับคนให้จินช่วยแบกดีกว่าแล้วกัน ตามหากันต่อไปฮะ กับตัวละคร สามดาวที่ใกล้เคียง เหรอวะ มันไม่เจอเลยวะเนี่ย ไปเลยเราปกปักทั้งหลาย คนนี้เชนสามดาวเลยเหรอ ออฟอร์จูนโนติไม่สวยเท่าไหร่ครับ มูลาคันแตก เหลือจินคนเดียว จินที่นี่มีดาร์กตา <laughs> ตายไปสองครับ แล้วก็เหลือเลือดน้อยๆอีกสองคน ผมจะขึ้น top four ให้ได้จินเฉาผมซื้อไม่ได้แล้วว่า ผมต้อง up level แล้ว แล้วก็เอาโซน่าอีกตัวหนึ่งโคเนโคสามดาวขอบคุณครับ มากคาม่ามานี่ไง แล้วก็ตามหา ตัวที่เหลือ คาม่าสองดาวขอบคุณครับ สินเฉาขาดตัวเดียว เนโคที่ไม่มี item แต่มึงสามดาวก่อนแล้ว เราเจอบอลเลอร์นี่อีกแล้วเหรอ บอลเลอร์ทูดาเมจเนี่ยทูดาเมจผมเอาอะไรไปกันนะ ผมเอาอะไรไปกันนะ แนวหลังผมหายหมดแล้ว โอ้โห แล้วมีเคล มีเคล damage หลักอีกคนผมว่า damage เยอะสุดคือเคลนะกูว่าแล้ว อุ้ยเกือบตาย เหลือเลือดน้อยอยู่สองคน ได้อะไรนะคีวิตเอสให้ใครวะ คงต้องจิน แล้วก็จินยืนมุม ผมเห็นคนหนึ่งเขาเล่นนะเขาสามดาวกันตั้งแต่แบบ ก่อน wave ไก่อะกู wave เคนนะกูยังไม่สามดาวเลยโซน่าซื้อไม่ได้ขายจินครับ จินสามดาว น่าจะยากเกินไปแต่จินกูมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เรา อยู่ไหนวะสินเฉากับโซน่าเนี่ย คือรอบนี้ต้องสุ่มหมดแล้วอะเพราะว่าจะเป็น phase สุดท้ายของผมแล้ว ถามจริง ถามจริง ลาคันเอื้อ ดูดิ อย่างเหลือตัว เอาแล้วเจอเลือดน้อยกันเลือดน้อย เอาแล้วไอคนนี้มันราคันสามดาว ความชิบหายอยู่ที่ผมนะครับ ราคัน knock up สวยๆหน่อยหลายๆที knock up อีกที เออ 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 knock up อีกที knock up อีกที ไม่มันโดนเสก knock up อ่า top four ดูดิ คือแบบโซน่าหนึ่งสินเฉาหนึ่งราคันหนึ่งก็คือสามดาวหมดแล้วอะเออ top three มันแตกไปอีกหนึ่งไอคนที่ตายอะเอาราคันมาให้ผมได้แล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว เชี่ยทำไมไม่เจอวะ ขอร้องโห จนตังค์หมดอะยังเหลือหนึ่งตัว ขอร้องเถอะ เจอบิ๊กแข้งฝั่งไหน โอเค บิ๊กแข้งถูกฝั่ง อ่าฮุกจินไปไม่ได้ โอ้ราคันโดนเซฟเฟอร์อีก ยังไงราคันยกหน่อย ยก ฟอร์จูนยิงตายห่าหมดทั้งตีปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิน จินยิงอยู่ อ่า เรียบร้อยที่สาม โอ้โหขาดอย่างเอาตัว ขอร้องเถอะว่ะ ขอร้องเถอะว่ะ ก็เหมือนที่บอกนะอย่าลืมเอาไปเล่นกันสำหรับลัทธิอะไรนะ ลัทธิปกปัก ซึ่งก็นั่นแหละข้อเสียคือข้อเดิมครับ คือถ้าเมื่อกี้ถ้าสามดาวหมดข้างหลังนะ ผมว่าผมสู้ตีเมื่อกี้ได้เว้ยสินเชาผมจะเป็น อมตะอิสกอต เออ เออ knock up ที knock up ที ไม่มาโดนเสก knock up อ่าโฟ ดูดิ คือแบบโซน่าหนึ่งสินเฉาหนึ่งราคันหนึ่งก็คือสามดาวหมดแล้วอะ